โอเคครับ อันนี้เป็นเครื่องที่สองที่จะจัดส่งวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องกันก่อนครับ ตัวนี้เป็นเซตแบบมีแบบกันกระเด็นแบบถอดได้ครับ ก็คือเวลาใช้งานก็เสียบทั้งสามจุดตรงนี้เข้าไปที่จอยครับ อ่า แล้วก็กระดาษที่หุ้มอะคริลิกอยู่ พวกนี้แกะได้เลยครับ ก็จะเป็นอะคริลิกใส ไว้สำหรับออกบูธ ไว้กันกระเด็นได้ครับ พลาสติกต่างๆพวกนี้ก็แกะออกได้หมดเลยครับ ที่หุ้มชิ้นงานเอาไว้ แล้วก็กระดาษที่หุ้มอะคริลิกอยู่ด้านหลังแกะก่อนใช้งานนะครับ เมื่อไหร่ที่กระดาษโดนความร้อนและความชื้นจะทำให้แกะออกยากมากครับ ตัวนี้เป็นสูตรนะครับ เดี๋ยวส่งไปกับเครื่อง ไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลยครับ เดี๋ยวส่งให้อีกทีหนึ่ง ตอนจัดส่งเครื่องเรียบร้อยแล้ว มอเตอร์ใช้งานได้สองระบบไฟบ้านสายสีดำเส้นนี้ครับ เสียบโดยตรงได้เลยกับปลั๊กไฟบ้าน ส่วนแบตเตอรี่จะมีสายพ่วงชุดนี้ให้ครับ แดงบวกดำลบ เวลาใช้งานเสียบไม่ถูกสีถูกขั้วนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็มาคีบที่แบตเตอรี่ใช้แปดสิบสองโวลต์นะครับ แดงบวกดำลบห้ามสลับขั้วเด็ดขาด ถ้าสลับขั้วช็อตทันทีนะครับ สำหรับการใช้งานด้วยแบตเตอรี่ สวิตช์จะเป็นสาม step แบบนี้นะ ตรงกลางคือปิด เข้ามาขวามือแบบนี้ครับ อันนี้เลือกเป็นระบบไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หมุนตัวปรับรอบขึ้นมา จุดสีแดงครับ หมุนไม้ตรงกัน อันนี้จะเป็นความเร็วที่เหมาะสมที่ทำ mark ไว้ให้ มอเตอร์สามารถปรับความเร็วได้ ตรงกลางคือปิด เข้ามาซ้ายมือทำงานด้วยระบบแบตเตอรี่ครับ ไฟติดละ การล้างทำความสะอาดนะครับ ดึงสลักตัวนี้ออกแยกชุดมอเตอร์ออกเช็ดทำความสะอาดธรรมดา ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้นะครับ ตัวนี้เป็นระบบไฟทางร้านรับประกันให้หนึ่งปี มีปัญหาอะไรแจ้งเข้ามาได้เลย ตัวนี้ห้ามล้างน้ำนะครับ หลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ไปแล้ว ทั้งเครื่องนะครับ ยกล้างน้ำได้เลย ในส่วนของหม้อสแตนเลสกับหัวแก๊สสแตนเลส ใช้ฝอยเหล็กขัดได้เลยครับ เวลาสกปรกก็ใช้ฝอยเหล็กขัดได้ ส่วนตัวเครื่องใช้ฟองน้ำกับน้ำยาล้างจานก็เพียงพอครับ มาดูช่องอากาศตัวนี้นะครับ ต้องเปิดให้สุด เวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราไปโดนได้ก่อนใช้งานก็เปิดให้สุดแบบนี้ กดแล้วก็บิด ไฟที่ได้จะเป็นสีฟ้าครับ ความแรงไฟในการใช้ใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อนะครับ เมื่อไหร่ที่ อ่า ไม่ใช่ ใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ไฟอ่อนไหม้ครับ แล้วก็หัวแก๊สตรงกลางไฟไม่ออกอยู่แล้ว กรณีที่ช่องอากาศเปิดไม่สุดนะครับ เปลวไฟจะเปลี่ยนสีทันทีเลย แล้วเป็นไฟลอยๆแบบนี้ ปรับให้ช่องอากาศเปิดให้สุด ก็ได้เปลวไฟสีฟ้านิ่งๆแบบนี้ เน้นนะครับ ใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ ไฟอ่อนไหม้ครับ โอเคครับ